ไปงานครัวคุณต๋อยที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่หรือยังบอกว่าของกินเยอะมากๆงานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่
เราจะ มีแต่ร้านเด็ดร้านดังมาทั้งนั้นเลย
27 มิถุนายนถึงวันที่
ถึง
6 กรกฎาคมเลยนะแรกที่เราจะพาไปชิมชื่อร้านแก้มใสเปาจีก็จะย่างสดๆร้อนๆแบบนี้เลยดีๆยังไม่เคยกินเปาจีเลยอะเปาจีหนึ่งเดียวในไทยเราสั่งเป็นครีมจีให้ไส้มาเยอะอยู่นะทุกคน
นะ จี เอา บอก ไทย อ้อย ส่วนเราสั่งเป็นหมูแดงจี
ให้ไส้เยอะมาก อร่อยหอมอันนี้ชอบ 15 บาทคือมีแต่ร้านน่ากินน่ากินทั้งนั้น
ชิ้นละ 3 มาก คือเลิศ
ร้านต่อไปเราจะพาไปร้านเจ๊แมนทางลูกชิ้นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง2กล่อง
มี เรา
58 บาทแซ่บมากทุกคนหวานหวานเผ็ดๆหน่อยเส้นคือเหนียวนุ่มแคบหมูไร้มันมาด้วยนะคือเจ๊แมนทำราคามาดีมากๆทุกคนร้านเอกอร่อยก็มานะทุกคนใครชอบแกงใต้แนะนำเลยร้านหอยจ้อปูแม่วันนาก็คือแถวยาวมากแล้วเราก็เดินไปจนสุดซอยก็เจออีกร้านหนึ่งชื่อร้านกับข้าวกับปูเราจำได้ว่าครั้งที่แล้วเขาแถวยาวมากเรื่องงามยามดีที่เราจะได้กินแล้วกับที่เขาบอกว่าจ้อปูไส้ทะลักแน่นมากทุกคนเราซื้อมา5ลูก135 บาทให้เยอะแบบไม่อวยแล้วกินคนเดียวคืออิ่มมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยๆอีก
รสชาติ ออก แล้ว ให้ แล้ว ร้าน เลย มาก อ้อย เรา นี่ สม ปู อันนี้เรา อร่อย 5 ลูก ฝาก